สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาแกะกล่องเอ่อ box set เอ่ออะไรอ่ะหนังสือ มังงะกันต่อนะเพื่อนเนาะเพราะว่าช่วงนี้ก็ ไม่มีไม่มีในแง่ของปืนของเล่นบีบีกันไม่มีไม่มีอะไรใหม่เข้ามาเลยตื่นเต้นเลยมันก็ช้าทุกอย่างตอนนี้ก็ช้าหมดแล้วครับก็ก็ไม่แปลก เนาะการนำเข้าหนึ่งปัญหาทั้งของของเราเองที่ว่าเข้มงวด ก็ก็เอามาเอาเข้มงวดไม่เป็นไรเอามาเข้ามาถูกต้องก็ก็โอเคก็ดีแล้วนะครับเพื่อนๆช้าหน่อยก็อ่ะก็หยวนหยวนไป แล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือเป็นเรื่องที่ญี่ปุ่นด้วยแหละ ผมว่าเนาะ เหมือนกับเขาผลิตไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยครับ มีปัญหาเขาอย่างอย่างผมก็รอไอ้ตัว ผมรอตัวไอ้มารุอิ ตัว สิบเก้า Gen ห้า อยู่ตัว พี ดี พี Walter อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ ก็เรื่อยๆ มาเมื่อไหร่ก็มานั้นเนาะไม่ไม่เสียตังค์เร็วด้วย <laughs> ครับ ก็น่าก็วันนี้ก็เลยมามาได้มาแกะกล่อง อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ box set โดเรมอนนะเพื่อนๆโดเรมอนรายละเอียดอะไรผมจำไม่ได้หรอก เดี๋ยวดูก็มาดูกันเริ่มแกะเลย อันนี้อันนี้ผม pre กับ เออ pre กับอะไรวะ pre กับรู้สึกจะ pre กับ Shopee อีกแล้วอ่ะเพราะว่ามันมันประหยัดกว่าจริงๆนะเพื่อนๆนะมันก็ประหยัดกว่าจริงๆนะครับก็ได้ลด คือของถงของแถมก็ ก็แต่ก็น่าคิดแล้วนะ เดี๋ยวนี้ก็น่าคิดแล้วเพราะถ้าเพื่อนๆดูไอ้กล่อง กล่องอะไรอ่ะ เออ โอชิอ่ะโอ้โหของแถมถ้าเกิดถ้าเกิด pre กับ pre กับค่ายทันนี่มันก็ก็น่าสนใจไงเออผมว่าอย่างเงี้ยเขาเขาทำอะไรให้เราได้คิด อย่างเงี้ยถึงจะคุ้มว่า เออ pre กับคุณนะมันก็ดีดีกว่าเพราะอย่างนี้อย่างนี้ของแถมจัดเต็มมาก ซึ่งผมว่าดีนะ แต่แต่เห็นแอบแอบเห็นคนบ่นเยอะอันนั้นนะคือไปมาทำ pre กับค่ายก็ก็ดีแล้ว แต่แต่เหมือนกับทำไม่พอประมาณนั้นนะครับเพื่อนๆคือคือหมดของหมดก่อน คนยัง คนที่อยากได้ เข้าใจว่าหมดก่อนเวลาด้วยนะตามที่อาเจนพูดอ่ะ เอออาเจนบอกว่าหมดก่อนกำหนดด้วยอ่ะเออก็คนก็ด่าแหละเพราะบางคนก็รอซื้อนาทีสุดท้าย รอนู่นรอนี่ถูกไหมครับ ซึ่งซึ่งอุ้ยมาสองกล่องมาสองกล่อง โอ้ยตายแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวผมทำเอาไง เดี๋ยว โอ้โหนี่ถ้าเพื่อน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 รอทันเดี๋ยวผมอุ้ย ไม่รู้ว่ามากล่องนี้ด้วยนะเนี่ย ถ้าเพื่อนรอทันเดี๋ยวผมไปหยิบกล่องเก่า ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราทำ ทำอีกคลิปหนึ่งดีไหมหรือไม่ดี ไม่เป็นไร เดี๋ยววางไว้ก่อนวางไว้ก่อนโอ้ยสวยอะสวยอะสวยเพื่อนๆใครใครพลาดกล่องนี้ แย่เลย แย่เลย รักไร้เสียงกล่องใหม่เพื่อนๆรักไร้เสียงนี่ผมชอบมาก มันคือรักการ์ตูนเรื่องนี้มาก เป็นเป็นมังงะที่ใคร ยังไม่ได้อ่านหรือใครยังไม่ได้เอ้ยผมทำคลิปไปแล้วดีกว่าใครยังไม่ได้อ่านหรือใครยังไม่ได้ ดูการ์ตูนเนี่ย ดูซะ มันมันเป็น ยกเว้นใครไม่ชอบแนวปวดตับอ่ะบอกเลยใครไม่ชอบแนวปวดตับก็อย่าดูคือคือมัน มัน depress มากอ่ะเพื่อนๆใคร จิตตกเรียกว่าหลายคำศัพท์จิตตกบ้าง หดหู่บ้าง เขาเรียกอะไรอ่ะซึมเศร้าบ้างอ่ะเรื่องเนี้ยแต่มันดี ไม่รู้อธิบายไงนะอ้าวไอ้นี่มาด้วยโคตรดีโคตรดีโคตรสวย เพราะผมรู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วไงผมเห็นรูปผมเห็นรูปเราเรา relate กับกล่องถูกไหมเพื่อนๆเราเห็นรูปอ่ะตัวละครตอนเด็กใช่ไหมครับอันนี้ตัวละครตอนดีนะไอ้เรื่องเรื่องนี้เนี่ยผสมกันสองเวอร์ชันถ้าเป็นเรื่อง เรื่องเก่าเนี่ยแต่ละกล่องจะ คนละภาคโอ้ยเดี๋ยวผมพูดเยอะเลยเดี๋ยวผมว่า เก็บไว้เก็บไว้พูดเก็บไว้พูดอ่ะมาแกะต่อแกะกล่องนี้ก่อน เฮ้ย โอ้ยตายนี่ผมไม่รู้ว่ากล่องนี้มาด้วยเนี่ย โอ้ยรักเลยรักเลย เดี๋ยว ผมถ้าถ้าเวลาเร็วเนี่ยเดี๋ยวผมอยากจะวิ่งไปเอากล่องหนึ่งกล่องสองให้เพื่อนๆดู เพราะผมทำคลิปไปแล้วอ่ะ ให้ให้เพื่อนๆได้เปรียบเทียบดู อืม เกาะนะครับโดราเอมอนกล่องจะออกไงดี คือคือฟูจิโอฟูจิโกะเนี่ยเขา เป็นเป็นงานลิขสิทธิ์โดราเอมอนที่ขายได้ตลอดเวลาขายได้ ทำไมมีหนึ่งเล่มมา ทำไมทำไม ทำไมขาดหนึ่งเล่มมาเพื่อนๆมันต้องเอาอะไรใส่ใครทราบบ้าง เฮ้ย มันมันต้องเอาอะไรใส่เพื่อนๆใครทราบบ้าง ฮะ เดี๋ยว เฮ้ยมันอย่างนี้ไม่ได้นะมันต้องมีอีกหนึ่งเล่มถูกไหมแล้วทำไมไม่ครบอ่ะ หนึ่งเล่มคืออะไรอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยเพื่อนๆใครใครใครรู้ โดราเอมอน plus นะเพื่อนๆนะ plus เก่า plus ใหม่คือผมอ่ะ เออคือคือเป็นคลิปที่โคตรไม่พร้อม <laughs> โดราเอมอน plus เนี่ยเพื่อนๆมันมีมันมีเคยออกมาแล้ว สองเวอร์ชัน นะเพื่อนๆนะ สองเวอร์ชันเวอร์ชันแรกเนี่ย เอ่อ โอ้โหจำไม่ได้เพื่อนๆในคลิปเก่าผมมีคลิปเก่าผมมีแล้วเพื่อนๆลองหาดูเข้าใจว่า หก เออนี่กี่เล่มนี่กี่เล่มหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเออเข้าใจว่าอันเก่าเนี่ยหก เจ็ด หกเล่ม ห้าเล่มก่อนห้าเล่มก่อนเป็นรูป plus ตรงเนี้ยแล้วก็อยู่ๆก็มีเป็นเพิ่มมาอีกหนึ่งเล่มก็เป็นหกเล่มนะครับอันนี้ก็เป็นหกเล่มแต่มีรู หนึ่งรูตรงนี้ ทำให้คิดว่ามันจะมีมาอีกหนึ่งเล่มหรือไง เออ ไม่ไม่รู้เลยนะโดราเอมอน plus อ่าถ้าจะถามคืออะไรโดราเอมอน plus นี่ก็จะเป็นตอนที่ไม่ได้อยู่ใน เอ่อไม่ได้รวมอยู่ใน ตอนหลัก สี่สิบสอง เล่มจบอะไรนั่นน่ะ เพื่อนๆนะกี่เล่มจบแล้วแต่เวอร์ชันเพื่อนๆดูอะนะครับมันก็มีหลายเวอร์ชันดังนั้นคือคือไม่ได้อยู่ในตอน เล่มยาวๆชุดยาวๆจบอันนั้นนะเพื่อนๆนะ อ่าอันนี้ก็จะอยู่นอกเหนือจากนั้นเป็นตอนที่มีเพิ่มเข้ามานะครับมันก็เลยเรียกว่าโดราเอมอน plus เนาะซึ่ง ซึ่งกล่องอะสวยยังไงเพื่อนๆก็ต้องซื้อแล้วโดราเอมอน plus เนี่ยเป็นลิขสิทธิ์ที่ผมบอกเป็นลิขสิทธิ์ที่ผมว่าไม่รู้แพงไม่แพงนะแต่ว่าเป็น เข้มงวดของค่ายเนชั่นอะคือเจ้าเจ้าเจ้าของลิขสิทธิ์เองก็เข้มงวดนะครับจาก จากจากญี่ปุ่นเองเนี่ยคือ ดังนั้นเพื่อนๆไม่ต้องห่วงมีมีกล่องใหม่มาให้ทุกปีมีกล่องใหม่ให้ทุกปีนั้นถ้าเพื่อนๆรักแนวนี้อยากจะมีครบทุกกล่องเนี่ยมันก็ก็ต้องคอยตามซื้อเขามีทุกปีจริงๆเพื่อนๆแต่ปีเนี้ยปีนี้ผมว่าน่าจะหนักสุดเพราะเราปีปีสองปีนี้เราเราได้มากี่กล่องแล้วอ่ะสองกล่องสามกล่องใช่ไหมเพื่อนๆเออนั่นแหละถึงบอกว่าเป็นคลิปที่ผมเตรียมการโคตรแย่เลยไม่งั้น <laughs> ไม่งั้นได้เอาทั้งหมดมา วางกองกองให้เพื่อนๆดูผมก็ตอนแรกคิดว่าเป็นไอ้นี่ นี้เป็นกล่องไม้แล้วก็ แล้วก็มีหนังสือไอ้ไอ้สองแพ็คที่ผมเพื่อนๆเห็นนะผมนึกว่าอันนึงเป็นหนังสืออันนึงเป็นกล่องไม้อ้าว เออไม่รู้เรื่องหรือราวเลยผมนี่ก็สรุปแกะออกมาอ้าวเป็น เป็นโดเรมอนอันเนี้ย แล้วก็ แล้วก็เป็นรักไร้เสียงอ่ะเอออ่ะเออ เอาเพื่อนๆรอหนึ่งนาทีเดี๋ยวผมดูว่าผมภายในหนึ่งนาทีเนี่ยผมจะหยิบอะไรเพื่อนๆดูได้บ้าง นะเอามาเปรียบเทียบนะแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งอยู่ตรงนี้แหละไม่ไกลครับไม่ไกลไม่ไกลอยู่นี่อยู่ตรงนี้เองนิดเดียว นิดเดียวไม่ไกล นิดเดียวนิดเดียวหนึ่งนาที อ่ะผมเจอหนึ่งแล้วแหละเดี๋ยวนะ เออ จะเจอสองไหมจะเจอสองไหม ไม่เจอสอง อ่ะผมไม่เจอสองอ่ะผมเจอแต่ box set รุ่นแรกนะรุ่นสองอยู่ไหนวะ <laughs> เดี๋ยวขอหนึ่งรอบหนึ่งรอบแป๊บนึง หนึ่งรอบผมว่าไม่มีอ่ะถ้าไม่มีก็ไม่มี เอออ่ะเรียบร้อย โอเคจบกันนะครับผมเจอ เป็นเป็นคลิปที่ที่ที่ห่วยแตกมากผมเจอแค่นี้แหละเดี๋ยว อ่ะเราก็พูดแค่นี้ก่อน จริงๆอยากจะทำลึกมากเลยนะโอเคเนี่ยอ่ะในกล่องใหม่เพื่อนๆผมดูเวอร์ชันนี้เป็นกล่องรุ่นแรกนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้คือรักไร้เสียงเนี่ย รุ่นแรกเนี่ยก็จะเป็น เป็นเด็กเห็นไหมฮะรุ่นเวอร์ชันเด็กนะครับทั้งกล่องก็จะเป็นรุ่นเวอร์ชันเด็กจะไม่มีภาพตอนโตเลยนะครับนี่คือกล่องแรกมาขายมือหนึ่งขายอย่างเงี้ยเนี่ยซีลมาอย่างเงี้ยมือสองขายแต่กล่อง นะครับสามารถซื้อกล่องแยกได้เอาหนังสือเก่าเนี่ยไปใส่ปุ๊บเจ็ดเล่มจบเหมือนกันนะครับแล้วมือกล่องมือสอง มันคลิปที่ผมต้องทำไปเพื่อดูอันนั้นก่อนแล้วกันนะครับกล่องมือกล่องนู้นอ่ะพอเวอร์ชันสองปุ๊บก็จะเป็นภาพตอนโตนะครับมีแต่ภาพตอนโตของพระเอกกับนางเอกนะครับแล้วพอภาคสามที่มันพิเศษที่ผมเพิ่งเห็นแล้วก็ผมแบบหุยขนลุก <laughs> เพราะอะไรเพราะ มันผสมสองภาคกับเพื่อนนี่ แล้วก็เนี่ยภาคเด็กเห็นไหมครับภาคเด็กเนาะภาคเอกภาคเด็ก นางเอกภาคเด็กนะครับแล้วพอไปอีกข้างนึง กลายเป็น ภาคคนโตแล้ว เนี่ยเออน่ารักก็จะเป็นภาคของสองคือ เอาจริงมันปวดตับจนผม ผมเป็นคนร้องไห้ง่ายนะฟังเพลงฟังพงฟังเพลงอะไรเงี้ยเพลงที่อินความหมายดีๆเนี่ยก็เออมันออกมาเป็นเองอะ แล้วก็ ผมผมเห็นกล่องนี้ผมแบบ นึกถึงเรื่องนึกถึงหนังอะเพื่อนๆหนังเรื่องนี้ใครดูมังงะเรื่องนี้การ์ตูนเรื่องนี้ใครไปดูแอนิเมชันแล้วไม่ร้องก็ ก็ ทัฟเอาเรื่องนะเพื่อนแกร่งเอาเรื่องแกร่งเอาเรื่องเออผมนึกภาพแล้วผมยังแบบ น้ำตาเปียกๆเลย <laughs> มัน มันปวดตับจริงๆว่ะแล้วเนี่ยพอพอเห็นภาพพระเอกนางเอกตอนโตตอนนี้แล้วก็แบบ เออ มันดีมันดีกล่องนี้มันดีกล่องนี้เพื่อนๆขอใครรักเรื่องนี้ใครสนใจคิดอยากจะอ่านก็พออย่าอย่าพลาดกล่องนี้ของเขาแล้วกันนะครับอย่าพลาดขอร้องอย่าพลาดมันมันดีแล้วก็เป็นเป็นกล่องมันเป็นกล่องแรกที่กล่องที่สามแต่เป็นกล่องแรกที่ เพื่อนๆเห็นวิวัฒนาการของของตัวละครตั้งแต่เด็กจนโตนะครับ เออมันน่ารักน่ารักผมพูดแล้วก็แบบเออ กล่องมันดีว่ะของมันดีว่ะเนี่ยเพื่อนๆดูลวดลายเปรียบเทียบกับรุ่นเก่า มีเดี๋ยวนี้พัฒนาจนมีสีทองสีทองข้างหลังนะเพื่อนๆดูภาพภาพเอ่อชัดสวยงามเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นสีทองของอำไพนะเพื่อนๆดูอ่ะเนี่ยโอ้โหวิบวับวิบวับ เนาะเออคือคือ คือทำมาดีก็ก็ก็ไม่แปลกของเขาใหม่กว่าทำมาดีของใหม่กว่าก็พลาดไม่ได้ทั้งปวงนะครับกล่องรักไร้เสียงแล้วก็เช่นกันกล่องโดราเอมอน พลัส นะครับมีเดี๋ยวปริศนาหนึ่งอันนี่เดี๋ยวผมต้องไปดูว่าเฮ้ย มันมันมันคืออะไรวะเราก็ไม่ได้ตามของตามข่าวอะไรอะนะเพื่อนนะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ